สวัสดีผู้ชมช่อง YouTube ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องตกปลาวันหยุด ชื่อช่องว่า Brother Boom Channel อากาศวันนี้ร้อนจริง โอเค วันนี้เราจะมาตกปลาวันหยุดของเราเช่นเคย เออวันนี้เราจะมาตกสปิวกัน โอเค วันนี้เราจะมาเริ่มตกสปิวเป็นแบบบาลาสแตะ หนึ่งตะขอ มาดูอุปกรณ์การตกสปิวของผมดีกว่า โอเคครับ โอเคครับ อุปกรณ์ การตกสปิวของผมอันดับแรกก็รอกก่อน รอกก็จะเป็นรอกเบอร์ สองพัน เบอร์เล็กหน่อย สายเมน เป็นสายสิบปอนด์ คันก็จะเป็นคัน Asino Sparta นี้ weight แปดสิบห้า action ก็จะเป็นแบบ medium light นะครับ อ่อนนิดนึง มาดูชุดตกสปิวดีกว่า ชุดนี้ก็จะเป็นทุ่น stopper ตัวบนตัวล่างนี้ไว้กันทุ่นเคลื่อนไปเคลื่อนมา ส่วนตัวบนนี้ ไว้วัดระดับน้ำดีกว่า ตัวล่างนี้ไว้กันทุ่น ไหลลงมาโดนตะกั่วข้างล่าง มาดูตัวตะกั่วดีกว่านี่ครับ อันนี้เป็นแกนตะกั่ว อย่างยาวเอาไว้พันตะกั่วฟิว ผมพันไปแล้ว แล้วก็ ชิ่งหน้าก็เป็นสิบปอนด์เหมือนกัน เมนสิบชิ่งสิบ ก็จะเป็นแบบตะขอเดียว ตัวเบ็ดก็จะเป็นจินุเบอร์หนึ่ง โอเคครับ ตูดแบน อ่ะ อันนี้ผมก็ได้อ่อยไปสักพักแล้ว เห็นว่าปลาเริ่มเข้าแล้ว เรามาลองตกกันก่อนเลยดีกว่า ดูซิวันนี้เราจะหมานไหม โอเคครับโอเคลุยกันหลังจากเรา เซตอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรามาลองตกกันเลย มาดูซิไม้แรกจะเป็นยังไง โอเค วิธีการตกของผมก็ ต้องวิธีการเกี่ยวเหยื่อดิวิธีการตก วิธีการเกี่ยวเหยื่อของผมก็นี่ หยิบเศษขนมปังมาชิ้นหนึ่ง เกี่ยวกับตาเบ็ดไป เกี่ยวแบบไม่ต้องให้มัน ให้มันบี้นะครับ เกี่ยวให้มันฟูๆหน่อย แล้วก็หยิบเหยื่อขึ้นมา หุ้มตาเบ็ด จับจีบบีบตูดเอาหลวมๆไม่ต้องแน่นมาก เพื่อให้เหยื่อมันแตกตัวได้ง่ายๆหน่อย ทีนี้เรามาทอยกันเลย ทอยในจุดที่เราตั้งไว้นะครับ โอเควันนี้เราจะมาตกแบบ บาลานซ์แตะ ตั้งหกตกสาม มาซูมทุ่นให้ดูด้วย ครับ วิธีการสังเกตอาการทุ่นเพื่อวัดนะครับก็ง่ายๆเลยครับตกบาลานซ์แตะ ถ้าเกิดทุ่นมันตอกลงไปกระชับแน่นๆตึ๊บ อ่ะจังหวะนั้นวัด หรือไม่ก็ทุ่นถอนขึ้นมา ถอนขึ้นมาเกินระยะที่เราตั้งไว้คือหกข้อเนี่ยวัด อันนี้ปลาเล่นแน่ ก็จังหวะวัดก็จะมีแค่สองจังหวะ ไม่ตอกก็ถอน ปลาอะไรเนี่ยตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลย ลูกปลา โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาละปลาอะไรวะ อืมอืมอืม วัดไม่ทันเลย โดนปลาอะไรเล่นกันแล้ว โอ้ จังหวะกี้หน้าวัดนะครับแต่ว่า รอก่อน เพราะว่าเหยื่อเพิ่งลงไปสักพักหนึ่งมันยังไม่แตกตัวดี มันน่าจะยังไม่โดนตาเบ็ดเวลาปลาเข้ามาเล่นเหยื่อ ต้องให้มันแตกตัวสักพักหนึ่งก่อน จังหวะแบบ เหยื่อใกล้หมดแล้วครับแล้วก็ มันตอกลงไปเนี่ยเราถึงวัด โอกาสที่ปลาจะติดมันจะสูงกว่า ทุนโผล่มาแล้วเหลือสี่ห้าข้อแล้ว โอ้โดนปลาเล็กเล่น ทีนี้ลองดูเลยครับ อ่าทุนมันเหลือแค่นี้แล้วอยู่ดีมันตอกลงไปเนี่ยวัดได้เลย โอเค เออ เวรกรรมเอ้ย เวร ปลาที่ไม่อยากได้ก็ได้จริงด้วยเว้ย <laughs> มาแล้วครับปลาตัวแรกท่านผู้ชม ได้อะไรไม่ได้ดันได้ปลาบ้านี่ไม่ เต็มปาก มาแล้วครับนี่ ปลาตัวแรก ซักเกอร์ โอเค ปลาตัวนี้เป็นปลาเอเลี่ยนนะครับ เป็น alien species ที่คอยลุกลาน แม่น้ำลำคลองของเรา ตกได้นี่ โยนทิ้งขึ้นบกอย่างเดียว เอ๊ะ จัดการเองก่อน นี่ครับ ลมแรงนะเนี่ย เลยเหรอ ใจเย็นหน้า โอ้ โอ้ย ปลาอะไรวะ เดี๋ยวก่อน วัดไม่ทันวัดไม่ทัน โอเคปลาอะไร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  โอ้ย อีกแล้ว โอเคครับท่านผู้ชม มาอีกแล้ว <laughs> ปลาในตำนาน โอ้โห พระคุณเจ้าตัวเป็นโล เยอะจังวะ มาอีกแล้วนะครับ ตัวที่สอง หมานจริงๆเรา เก่งนี่นะ เอ๊ะ อะไร จอยจอยจอย ปลาอะไรปลาอะไร เดี๋ยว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  กล้องวิดีโอผมเป็นอย่างนั้น เอามาดิ ทุ่มผมไปไหนแล้ว มาแล้วมาไอ้เหี้ย เอาอีกแล้ว โอ้ยตกปลาล้านยังโดนเลย เอ้ย เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาอีกแล้ว นึกว่าหมดหนีพ้นแล้วนั่นเนี่ย คลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่าครับเนื่องจากตอนนี้ซักเกอร์ลืมทำลมแล้วก็เวลาในการตกปลาผมหมดแล้วด้วย เอาไว้ให้ปลาเกตมันเข้ามาเยอะๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาตกสปิวใหม่ ทีนี้มาขอแก้มือหวังว่าจะไม่โดนซักเกอร์อีก ถ้าไงแล้วผมฝากช่อง ตกปลาเล็กๆทางช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับชื่อช่องว่า Brother Boom Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม